สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมอาหารสำหรับลูกปลาวัยอ่อนนะคะ เป็นยังไงมาดูกันค่ะ อาหารลูกปลานะคะ ลูกปลาอนุบาลที่เราใช้อนุบาลลูกปลาค่ะ ลูกปลาที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นลูกปลานิลหมันนะคะ หรือว่าปลานิลดำนั่นเองนะคะ แปลงเพศปลานิลนะคะ เราก็นำมาผสมผสมคลุกคลุกคลุกให้ปลานิลทาน ยี่สิบเจ็ด วันนะคะ ฮอร์โมนสำหรับแปลงเพศปลานิลค่ะ ฮอร์โมนของเขาก็จะอยู่ได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะคะ หลังจากนั้นหมันสามารถหลุดได้ค่ะ การที่เราแปลงเพศนะคะ เพื่อเหนี่ยวนำให้เขามาเป็นเพศผู้นะคะ เนื่องจากเพศผู้เนี่ยเขาจะมีตัวโตตัวใหญ่กว่าเพศเมียนะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นปั้นปั้นกันค่ะ แล้วก็เอาเกาะตามขอบบ่อนะคะ ปั้นปั้นปั้นกันอีกค่ะ ในอาหารผงก็จะมีลำละเอียดด้วยนะคะ ผสมไปด้วย หรือว่าท่านใดไม่ค่อยสะดวกก็ซื้อแบบสำเร็จรูปได้ค่ะ สำเร็จรูปจะขายเป็น สองกิโลจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ไซส์นี้จะอยู่ประมาณ สองเซนแล้วนะคะ กินอาหารกันโหดเลยค่ะ ลองให้อาหารเม็ดดูเป็นมื้อแรกนะคะ ผสมผสานกันไปค่ะ หลังจากนั้นก็จะงดอาหารปั้นแบบนี้ละค่ะ อาหารเม็ดที่ใช้ก็จะเป็นอาหารเม็ดงานะคะ เม็ดเล็กๆ เหมือนที่เราใส่ในกระบอกข้าวหลามอะค่ะ อ๋อ เม็ดเล็กๆ เม็ดเล็กๆแบบนี้ค่อนข้างจะหาซื้อยากหน่อยนะคะ จะหัดให้เขาดูกินดูค่ะ ไม่รู้กินได้แล้วยัง เริ่มกินได้แล้วค่ะ มื้อแรก หัดอาหารเม็ด อาหารเม็ดงานี่จะมีโปรตีนค่อนข้างสูงนะคะ สำหรับวันนี้พานพันปลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย